สวัสดีครับ <coughs> ตอนบ่ายๆครับผม มาลุยกันต่อครับ ฟันต้น ปีนี้คงจะคิดว่าคงจะได้ดีอยู่ครับผม นี่ครับ ฟันต้นมันครับ ฟันไม่ออกเลยครับผม นี่เช่านำโชคอยู่ร่มครับ <coughs> นี่ครับ ที่สวยนะครับผม อยู่ติดถนนดำครับ นี่ครับ นู่น ต้นไม้ดำๆนู่นครับ คันเขต เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม กับช่องเขยอีสาน Channel ครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ทำงานก่อนครับ